สวัสดีครับ ผมน้าแด่มนะครับ วันนี้ผมแนะนำเครื่องเสียงนะครับใน Toyota Vigo Champ นะครับ ติดตั้งอะไรกันไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คันนี้เริ่มที่ front นะครับ front สองดินจากค่าย เจ วี ซี นะครับ โอ้โหขอโทษครับ
หัวใจทุกคืนทุกวัน
ผมเบาเสียงก่อนนะครับอ่าจากค่าย เจ วี ซี วี สิบสอง นะครับ แล้วก็ติดตามด้วย pre จากค่าย Exas นะครับ แผงประตูนะครับขึ้นครึ่งท่อนลูกค้าชอบความเรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้ของ Fokker นะครับลำโพง นะครับลำโพงหน้า หก นิ้วนะครับกลางโดม แล้วก็ด้านหลังนะครับ tweeter ก็เป็นของ Fokker เหมือนกันครับ สวยงามเลยนะครับ ติดตามด้วยตู้อะคริลิกนะครับ ด้านหลังเป็นตู้อะคริลิกลำโพงกลางนะครับ ติดตามด้วยลำโพงกลางก่อน ลำโพงกลางก็ยังเป็น หก นิ้วจากค่าย Fokker ครับ tweeter ก็ Fokker เหมือนเดิมนะครับ ส่วน นี่ครับผมกำลังหัวใจอยู่ที่นี่ครับ Power Amp สี่ Channel กับ Power Amp Class D นะครับจากค่าย Exas นะครับ จากค่าย Exas และ Excalibur นะครับสองตัวนะครับ capa capa ก็เป็นจากค่ายเดียวกันนะครับ ก็คือ Exas นั่นเองนะครับ ส่วนลำโพง สิบสอง นิ้ว ตัวนี้ก็ Exas เหมือนเดิมเหมือนกันครับผม เป็นตู้อะคริลิกนะครับ ไฟเปลี่ยนสีได้นะครับ ตู้ก็ จาก เอ็ม ที พี ครับมิตรภาพเรานั่นเองนะครับ สวยงามครับ งานก็เรียบร้อยครับ ลูกค้าชอบความเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตัดสีโดดโดดโดดมากนะครับ เน้นความ สวยงามแบบเรียบๆครับ ดูแล้วไม่เบื่อนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงสักชุดหนึ่งเอาไว้ฟังแก้เหงานะครับ ยามเดินทางนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนในการเดินทางด้วยนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่น้าแด่มครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับผม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ